เพิ่นเป็นหยัง
แม่ตู้เป็นเบาหวาน พยาธิเบาหวานก็เลยไปโรงหมอ
อ๋อเบาหวานเพิ่นขึ้นบ่คือแนวใด
โดย แม่นเบาหวานขึ้น
เออไปเฮิงแล้วบ่
ไปมื้อเช้านี้
หาก็ไปมื้อเช้านี้เลย
โดย
อ๋อไปโรงหมอไสน่ะ
โรงหมออยู่สวรรค์
ลงแขวงเลยกราบสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุคนเด้อหมู่เพื่อนอ่า เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะอ่าทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเนาะเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะโดยเอาพบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่อ่าเฮือนของน้องนงน้องเดือนเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยโดยกะหลายมื้อพอสมควรเนาะที่ว่าบ่าวบุญเผยอ่าบ่ได้ออกมาข้างนอกกับทีมงานพี่น้องเอ้ยอ่าก็ถือว่าช่วงฝนตกนั่นแหละพี่น้องเนาะก็บ่ได้ขึ้นมาพี่น้องก็บ่ได้ออกมาเนาะมื้อนี้ก็มานำกันสองคนกับอ่าบ่แสนเพิ่นพี่น้องเอ้ยโดยก็คือทั้ง <coughs> บ่าวต้าบ่าวจิตเพิ่นก็อ่าบ่ฮู้เพิ่นไปทางใดพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้เนาะโดยก็ถือว่าหลายมื้อเนาะที่ว่าบ่าวเผยบ่ได้ออกมาพี่น้องเอ้ยอ่าก็ถือว่าหลายมื้อเติบมื้อนี้ก็ถือว่ามาลุยงานอ่านำทีมงานคือเก่าพี่น้องเนาะโดย <coughs> มาหาทางน้องนงน้องเดือนเพิ่นแหละพี่น้องเนาะโดยมามื้อนี้คือว่าแบบเงียบๆเลยพี่น้องว่าทางในกันเนาะยังบ่ได้เข้าไปอยู่ว่าซั่นเนาะโดยก็มีทาง เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะถามไทยมาว่าอ่าทางบ่าวบุญเผยช่วงนี้คือบ่เห็นไปกับทีมงานว่าซั่นเนาะโดยก็ถือว่าอ่าเครียดให้กันบ่เพิ่นว่าเนาะทาง เอฟ ซี เพิ่นถามมาพี่น้องเนาะก็บ่ได้เครียดให้ทางทีมงานดอกพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นบ่เห็นทางบ่าวบุญเผยออกมาอ่าถ่ายคลิปอะไรพี่น้องเนาะโดยบ่าวบุญเผยก็อยู่ไร่อยู่นาแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าย้อนหยังที่ว่าบ่าวบุญเผยบ่ได้ออกมาแบบอ่านำทีมงานเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ให้ทีมงานทีมใดเนาะก็คือบ่าวบุญเผยเบิดงบนะในการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่มีเงินอ่าค่าน้ำมันน้ำมันอ่าใช้จ่ายอ่าในออกมาถ่ายคลิปเนี่ยพี่น้องเอ้ยก็เลยอ่าบ่ได้ออกมาในเฮ็ดเวียกกับทีมงานพี่น้องเนาะอ่าก็ยังอ่าฮักแพงทีมงานคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะก็อยากออกมาอ่าถ่ายคลิปทุกมื้อเนาะพี่น้องให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอ่านำกันนั่นแหละแต่ว่าอ่าเรื่องงบในการเดินทางเฮาบ่มีก็เลยจำเป็นต้องหยุดพี่น้องเอ้ยอ่าทางบ่าวบุญเผยนี่บ่อยากหยุดแล้วก็บ่อยากอ่า ขาดงานดอกพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮ็ดได้ๆทางเงินเฮาหรือว่างบเฮาบ่มีไปแล้วก็คือไปบ่ได้พี่น้องเลยเนาะ โดย จังไดก็ทาง <coughs> ถ้าว่าบ่าวบุญเผยบ่ได้ลงคลิป อ่าบ่ได้ออกมาซี่ก็ถือว่าบ่าวบุญเผยเบิดงบแล้วพี่น้องเนาะจังไดก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่ว่า อ่าติดตามรับชมช่องบ่าวบุญเผยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยด้วยดีเสมอมาก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะ โดยย้อน อ่าสาเหตุที่ว่าบ่าวบุญเผยมาบ่มีเงินหรือว่าเบิดงบในการเดินทางนะพี่น้องเอ้ยก็เลยอ่าบ่ได้ออกมาถ่าย อ่าถ่ายคลิปให้ทีมงานได้เบิ่งได้ชมเนาะโดยมื้อนี้ก็ถือว่าอ่าเป็นอีกมื้อหนึงได้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ยกับบ่าวแสนเพิ่น อ่าสิมารีวิวบรรยากาศหรือว่าถามไถ่กับอ่าครอบครัวของน้องนุ่งน้องเดือนให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย อ่าบ่าวบุญเผยก็อยากเป็น อ่าตลอดไปในทีมงานสายบุญเนาะอยากเป็นสะพานบุญแน่แต่ทางบ่าวบุญเผยก็อ่าก็แต่เฮ็ด YouTube มานี่ก็ยัง อ่าบ่มีผู้รักผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะอ่ายื่นๆเข้ามาซอย อ่าเทื่อพี่น้องเอ้ยอ่าเงินเดือน YouTube ก็แต่เฮ็ดมานี่ก็ยังอ่าบ่ได้เทื่อเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็เป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยนี่เด้อพี่น้องเด้อโดยอาจังไดก็พาพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเข้าไปอ่าโอลมไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่ามื้อนี้ คือเงียบแท้มื้อนี้เนาะโดยไปซะพี่น้องไปเบิ่งไปชมมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ทางน้องนง เออมื้อนี้ มิดจีรีพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้คือเงียบแท้ เออโครงการ เรียนทราบเป็นคือก็ยัง เข้าเครื่องกันยังคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่าทางเฮือนของไอเวียงเพิ่น กับน้องเดือนเพิ่นเนาะ โดยโดย <coughs> ไปใส่กันเบิดอันนี้คือสมอยสมีอยู่เนาะอันนี้ เบิ่ง เป็นครึ่งปึ้งพี่น้องเอ้ย เห็นแต่มาน้อยสองตัว เออไปทางใดเด้อ โอ้มากับบ่อแสนเพิ่นมื้อนี้สองคนพี่น้องเอ้ย เพิ่นนั่งอยู่บ่อแสนเพิ่น
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยสบายดีบ่อแสน
โอ้ย
โอ้ตัดผมทรงใหม่คือมันหล่อแท้บัดนี้เนาะเจ้านี่
ฮะ ห่วย
บ่ได้เห็นลายมือได้ได้นี่เนาะ
รอบ่
หล่อขึ้นกว่าเก่าได้นี่พี่น้องเอ้ย
เป่าก็คือเปรนี่บาดนี่
เปบ่
ฮะ
เห็นหยังเสียกเปล่าล่ะ
ว่าสิเอาให้ค่าย่องนี่นะ
บ่ โอ
คือเปอ้ยู่บาดนี่เนาะ
ยเปอยู่บ่
<laughs> เช็ดไว้ก่อนเด้อ
โอ้เช็ดไว้ก่อนเนาะโอ
<laughs> เช็ด้ไว้ก่อน
มีการเช็ดไว้ก่อนนะพี่น้องเอ้ย
เลยโย่เนาะ
อ่า
นั่งอยู่ดีๆว่ากันว่าย่องกันว่ากันรอเนาะมันโด
โอ้ดีรอได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ตัวได้เนาะ
<laughs>
บ่ได้เห็นกันหลายมื้อได้พี่น้องเอ้ย
เออ ไปมากันสองสามมื้อเนาะ
แม่น
จะไปใช้ช่วงที่นี่
ช่วงนี้บ่
เลย
อยู่หน้าแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
อยู่นาบ่คือว่าไปหาตองมันคงมันเข่าบ่
อ่า แม่นหาตอง
พอแล้วบ่
ตองมาเข้าบ่
โดย
ยังอยู่บ่แซ่เนี่ยเนาะ
ยังอยู่บ่
อ่าหาตองมาเข้าแน่ ไปเวียกอำไห้น้ำหน้าแหละเนาะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็เข่าเริ่มเดืองอะเนาะ
แม่นเริ่มเดืองไว้แล้ว
เข่าเริ่มเดืองช่วงนี้ก็เกี่ยวเข่าได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ยังยากอยู่น้ำผลเนาะยังยังอยากตรวจไปตรวจมาอยู่
น้ำผล ช่วงนี้ก็ฝนตกแห้ง
โดย
ก็ถือว่า อ่าหลายมื้อเลยแต่ว่าบ่ได้ออกมาอ่านำบ่อแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ ออกมาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> โดย
อ่า
มาเวียกคือเก่ามื้อนี้เนาะ
คือเก่า เออคือจะม้อยแท้บ่แสนนี่
โอ้ข่อยลืมมันแนวปิด รถอยู่เฮือนนั่น
ไหน รถเจ้าหั่นบ่
เออใครอยู่เนาะอยู่เฮือน
เอออยู่เฮือนใครอยู่
เอาลืมอยู่เฮือน
เออ
เอออย่าว่ากินต้มข้าวแล้วเนาะว่าเพิ่นเนาะ
แม่น
เอาบ่อยู่
ของข่อยก็ยังบ่ได้มีได้
มีบ่
บ่มี
เข่งโชว์มื้อเช้านี่
เออเก่งโซ
แม่น
เออ
มื้อนั้นย่ำบดมาเลยมื้อน่ะ มาหาทางโรงเดือนเพิ่นมื้อนี้เนาะ
เออ
ซื้ออาหารมามาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
ซื้อหัวอาหารมาบ่
แม่น
เออโดยโดย
เอ่ออาหารมาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่แม่นหัวอาหารคนแน่เนาะ เออทั้งน้องเพิ่นอยู่อยู่บ่พ่อแทน
<laughs> อ่า
คือสมอยแท้นี่
ผู้พากันอยู่พูนนั่งอยู่ห่มอยู่เงาไปให้ผู้
บ่ โอ้
เกลือเมื่อกี้นี่ป้าโตสนกันกี้นี่
ยากกันเลย
ป้าโต
เอ
โอ้จนจิแตกไปหน่อยเนาะหมุนใช้บุ่มบุ่มเฮ้ยว่ะ
อ เพิ่นเพิ่นเคยกินมาก่อนบ่
ใครใครว่าแล้วก็แบบได้กินอาหารดีนะมื้อนี้น่ะ
อาหารดี
อ่า ของโปรดเลยนะมื้อนี้น่ะแบบ
<laughs> โดยโดย
แบบแบบแบบก็สิว่าแล้วก็
อืม
อ่าบ้านนอกแบบคนบ้านนอกเขากินอาหารดูว่าซั่นนะ
อ่า เขากินอาหารดู แบบใส่เอาใส่เอาเลย
<laughs> เออ เลย
เออโดยโดยอ่ะจังใดก็สิ
เอาครั้งไหนเพิ่นบ่เคยกินเด้เนาะ
อ่า อืม
กินคักกินดีกินนี่พี่น้องเอ้ยบ่
สิไป หาทางน้องเพิ่นก่อนเนาะบ่แสนเนาะ
โดยโดย
โดยโดยอ่ะสบายดีเด้อบ่แสนเด้อ
<laughs> โดยสบายดีเนาะ
โดยโดย
<laughs>
คือว่าเพิ่นอยู่ทางกอฟกอไฟพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เออ เพิ่นพ่อของดีมานอนรู้เล่ไผเล่มันเนาะบัดนี้เนาะ อืม
โชคดีสิ
ต้องเบเด้อตัวนี้ไปนอนเนี่ยอิ่มเด้อ เออแสดงว่านักท่องแต่ไว้นี่เป็นของดีเนาะ พี่มาดีอยู่พี่ได้อพี่น้องเอ้ย เออหาช่อง บอนอยู่บ่นอนบ่เห็นแปลนจ้างป้างอยู่ว่าซั่นเนาะ
โดยอยู่กระตุบฮ้อนก็เลยมานั่งอยู่นี่
อ้าบ่าวบุญเผยบ่ได้มาหลายมื้อทั้งน้องเดือน ฮุบหนีไปทางไหนเด้นี่ว่ะ <laughs> โอ้สบายดีเด้อทั้งน้องนุ่งน้องเดือน
โดยสบายดี
เออมานั่งเห็นอย่างเด้บัดนี้คือ
นั่งลิ้นฮ้อน
ฮ้อนบ่
โดย
เออฮ้อนมื้อนี้เนาะมาผู้เดียวบ่มื้อนี้ น้องนง
โดย
เออ ทางใดเบิดคือสมอยใช่แม่ทางเอ้ยเวียงไป
แม่ไปห้องหมอนำแม่ตู้
ไปห้องหมอแล้วแม่ตู้
โดย
โอ้แม่ตู้เพิ่นเป็นหยัง
แม่ตู้เป็นเบาหวานเมื่อพยานเบาหวานก็เลยไปห้องหมอ
อ๋อหวานเพิ่นขึ้นบ่คือแนวใด
โดย แม่นเบาหวานขึ้น
เออไปเฮิงได้บ่
ไปเมื่อเช้านี้
หากไปมื้อเช้านี้เลย
โดย
อ๋อ ไปห้องหมอไทยน่ะ
ห้องหมออยู่สวรรค์
ลงแข็งเลย
โดย
โอ้ จักมื้อสิได้กลับบัดนี้
ยังบ่ฮู้ <laughs> โดยแต่ก่อนไปก็เป็นทิศสองทิศจั่งได้เมือ
แบบบ่ฮู้เลย อ๋อเพิ่นเคยไปเพิ่นเคยลงพุ่นแล้วบ่
โดยเคยแล้ว
โอ
สองเทื่อสามเทื่อนี้แล้ว
้ เทื่อที่สามเลยนี่นะ
แม่น
อ่า เบาหวานขึ้น
แม่น
เพิ่นเป็นเบาหวานแบบเบาหวานแห้งบ่คือเบาหวานแบบน้ำบ่
เบาหวานแบบน้ำ
แบบเปื่อยแม่นบ่
แม่น
โอ้ แบบบางคนก็เป็นแบบเบาหวานแห้งบางคนก็แบบว่ามือเปื่อยบ่เท้าเปื่อยบ่ตีนเปื่อยบ่ซี้นะ
อืม
แม่นบ่
ก็ยังบ่ได้เปื่อยแบบยังบ่ได้เป็นหนัก
อ๋อยังบ่เป็นหนักเนาะ
ขนาดนั้นโดยก็รู้ว่า
บวม
อืม
ขึ้นแล้วก็บวมหน้าตา
โอ้หน้าตาเฮานี่คือบวมเลย
โดยแม่น
เออไข้เลยพี่น้องเอ้ย
โดย
อืมเพิ่นไปหลายคนเติบบ่
ไปกับแม่แล้วก็น้าสาววัน
อืมสองคน
แม่น
อ๋อโดยโดยก็คือทั้งน้องเพิ่นก็ไปเบิดเลย
แม่นไปแต่แต่โซแต่ชินอยู่เรือนนำน้าสาว
อ๋อแต่ชินอยู่เรือน
โดย
เพราะว่าเพิ่นเข้าโรงเรียนบ่
บ่
อับผู้
มาแล้วเพิ่นแบบเพิ่นแอบเพิ่นกวนก็เลยว่าบ่ออกมาก็อย่า
อ๋อแอบ อ๋อ
อยู่นำน้าสาว
โดยโดยก็ถือว่าทั้งน้องเดือนเพิ่นมาสองคนกับน้องนุ่งมื้อนี้เนาะ
โดย
อ่าพากันเผาผู้แล้วก็ตบแล้วก็ตูบนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
ปะบ่ได้เด้เนาะแบบเครื่องของเฮานี่ก็
โดย ยังอยู่ยังเอาเมือบ่เบิด
ยังเอาเมื่อเบิด
โดย
เอาแต่สิ่งสำคัญเนาะเพราะว่าเฮาอ่าเที่ยวออกมาอยู่พี่น้องเอ้ยอืมก็หลายมื้อพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ขึ้นมาหาเพิ่น
โดย แม่น โดย
ช่วงที่นี่ก็หาว่าเพิ่นก็ยากเวียกนะพี่น้องเอ้ยไปหาอ่ามัดอ่าไม้มาตอกมาเข้าหั่นแหละ
โดย
อ่าน้ำไร่น้ำนาเพราะว่าช่วงนี้ก็ข้าวสุกแล้ว
แม่น
อืมสุกบ่ได้บ่น้องนงนาเจ้า
ยังบ่ได้ชุบ
ยังอยู่
โดย
โอ
ยังเรื่องอ้ยู่
ยังเดืองอยู่
โดย
เอาเดืองก็สุกแล้วเดืองเนาะ <laughs> ยังพอเกี่ยวเนาะ
โดยเรื่องแต่
โดย
หากระก้มก็มีเออเดืองแต่ใบ
ใบ โดย
ข้าวยังบ่เหลืองอื
โดย
มกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินแล้ว
กินข้าวกับหยังเนาะทั้งสองสาวเพิ่นมื้อนี้เนาะ
ปลากระป๋อง
หน่อไม้
ปลากระป๋อง
หน่อไม้โดย
โดย
อืมบ่ได้ไปหาหน่อหมอกหน่อไม้บ่ช่วงนี้
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปแล้วเนาะ
โดย แต่คันแม่อยู่ก็ไปอยู่ แต่อันนี้แม่บ่อยู่ก็เลยบ่มีบ่ได้ไป
อืมแบบแบบยังบ่ฮู้เนาะว่าสิได้กลับมื้อใดเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
คือรอฟังข่าวทางนั้นก่อน
โดย
เอ่อเพิ่นจ้างรถลงไปบ่คือรถเราเองบ่
แม่น จ้างรถ
จ้างรถ
โดย
เอ่อรถในบ้านนี่บ่
แม่น
อืมหากไปมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย
แม่น
เอ่
ถ้าสิขี่รถโดยสารก็บ่ได้
อ หึ
ถ้าสิขี่รถโดยสารก็บ่ได้ ต้องจ้างรถโดยเฉพาะ
เอาคือ แบบรถส่วนตัวจ้างไปชมพอเลยนี่นะ
โดยแม่น
เออนึกว่าจ้างรถโดยสารไปบ่แม่นบ่
บ่ละ แม่เฒ่าน่ะเลานั่งนำคนหลายบ่ได้
โอ
นั่งโดนก็แบบเมื่อยอยากฮาก
้ อืมเดี๋ยวคือแบบนี้จ้างรถส่วนตัวรถ
โดย
เออแบบนั่งคนหลายบ่ได้
แม่น
อืม
แต่รถโดยสารก็แบบต้องจอดเอาคนลูกค้าหรือว่าหยังจอดกลางทางโดย
แม่นเนาะต้องถ้ารถโดยสารนี่ได้ตอกอ่าจอดข้างทางแวะข้างทางพี่น้องเอ้ยอ่ามันก็ช้าเฮาอีกเนาะ
โดย โดย
เท่าไรจ้างเพิ่นแบบส่วนตัวซี้นะในบ้าน
สองพัน
หึ
สองพัน
สองพันบาท
โดย
โอ้หนักอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เฉพาะขาขาลงบ่นี่
แม่น
กลับก็ต่างหากบ่คือว่าอยู่นำกันเลย
กลับก็ต่างหากไปส่งแล้วก็เลาเมือ คันฮอดยามอยากเมือแล้วก็เลามาเอาก็สองพันอีก
อืม สองพันอีก
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยรวมแล้วสี่พันบาทเนาะไปกลับ
โดย
โอ
แม่น เพิ่น้ว่า
หนักอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
ทางก็ยาก น้ำมันก็แพง
เออไปสองพันมาสองพัน
แม่น
แบบเท่าไรคนก็ไปอยู่หั่นก็เท่าไรก็สองพันคือเก่า
โดย
โอ้นี่เพิ่นไปสามคน
แม่น
เออโดยโดยโดยสามคนสี่คนพอแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้าน้องเดือนไปนำก็ห้าคนพอแล้วเนาะ
โดยในใจก็อยากไปอยู่แต่ว่า
อันนี้ทางเดือนเพิ่นบ่ได้ไป
น้องก็อยู่นำน้าสาวก็คือว่าสิบ่ได้เนาะ
อืม โดยโดยเออคือว่าทางเอื้อยเวียงเพิ่นไปพาพาแม่ตู้เพิ่นไป
โดย
อ่าโรงหมออยู่แขวงเนาะพี่น้องเนาะอยู่สวรรค์พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมไปเพิ่นขึ้นแฮงบ่คือแนวใด
ขึ้นแรง ย่างแบบตามเรือนลงตารางก็เมื่อย
เมื่อยแล้วก็ฮากพร้อม
โดย มี บ่ได้ฮาก
อืม บ่ได้ฮากบ่
โดย ยามเมารถขี่รถแล้วบ่ได้แบบ
เออ
ฮาก
อืม
อยู่นำคนหลายบ่ได้
อ๋อคือเป็นพวกพยาธิแบบเบาหวานนี่อยู่นำคนหลายบ่ได้บ่
โดย ยามขี่รถ
เออ ไปสองพันโอ้หนักเติบเนาะ
โดย
ถ้าบ่มีแน่นี่โอ้ยพี่น้องก็คือว่าไกลเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อสิฮอดสวรรค์เนาะเพราะว่า
แม่นอันนี้ก็บ่มีเงินทางผู้ใหญ่ทางอ้ายจิต
ขึ้น
เอามาให้แต่หลายมื้อแล้ว
อืม บ่
โดย
อ๋อผู้ใหญ่ทางบ่จิตเพิ่น
โดย
เอ่
ให้สองล้าน
อ
แล้วก็ใช้แหน่แล้ว แล้วก็ยังล้านปลาย
โดยโดย
ก็คือว่าสิจ่ายค่ารถเบิดแล้ว
โอ
แล้วก็เงินผู้ใหญ่ทางอ้ายต้าให้น้าสาวหวัน
้ โอ้
ให้พันหนึ่ง
โดยโดยอ๋อคือทางผู้ใหญ่ทางบ่ต้าบ่จิตเนาะ
โดย
อ่าช่วยค่าค่าน้ำมันพี่น้องเอ้ย
โดย ให้ตั้งแต่มื้อนั้นแหละก็เลยว่าจงเมี้ยนสิพาแม่เฒ่าไปโรงหมอ
อืม อืมอันนี้คือพาเพิ่นไปนี่แบบไปกวดบ่คือว่าไปใด
ไปกวดคืน
ไปกวดคืน
โดย
อ๋อไปกวดตอนนั้นก็มีแบบยายาหยังเพิ่นก็วางมาให้บ่
แม่น
อ๋อคือเบิดยาเบิดหยังเราไปกวดคืนบัดนี้
และ โดย โดย อันนี้ก็กินยาอยู่แต่ว่าฮอดยามขึ้นแล้วก็ขึ้น เลาเมื่อย
อืมแบบเรากินพิษบ่จักเนาะ
ยาขาดบ่ก็บ่รู้
เออ
แต่ว่ายาขาดแล้วจัก
ย้านย้านย้านแบบเบิดยานะ
โดย
เพราะว่าอ่ายาที่เขาเจ้าเพิ่นวางมาให้น่ะเพราะว่าย้านบรรเทาเนาะ
แม่น
อ่าบ่ให้ขึ้นถ้าว่าเบิดยานี่ก็
บางทีก็ เลา ผู้เฒ่าแล้วเนาะ บางทีก็ลืมกิน
แม่น อ่าบางทีก็เพิ่นก็ลืมกินก็มีเนาะ
แม่น
แล้วก็มันขึ้นบาดนี้พี่น้องเอ้ย
แม่น ขึ้นกับ
อีกอย่างกับเรากินพิษแน่แหละ
โดย
หลายคนแบบเพิ่นผู้เฒ่านี่เฮ็ดหยังก็ยากเลยเนาะ
แม่น
ท่านกินได้กินได้ทำว่าลูกเต้าบ่ห้ามนี่
ก็บ่อยากคารำแหน่แหล้วเนาะ
แม่นถ้าผู้คลำได้นี่ก็อ่าบ่ขึ้นง่ายเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ฮ้ายน้องนงคือเฒ่าแท้เนาะมื้อนี้เนาะ
<chuckles>
คิดหยังน้องนง ฮะ
ตกปานใด
น้องนงก็บ่ได้นอนกันบ่ช่วงนี้
บ่ได้นอน
บ่ได้นอน
เมื่อตั้งแต่มื้อบุญพู้น
อ๋อเมื่อตั้งแต่มื้อบุญพุ่น
โดย
อืม ก็บ่ได้ออกมาเลยพี่น้องเนาะเพราะจังว่าเงียบแท้ทางน้องนงน้องเดือนนี่ว่าเนาะ เออก็คือว่าเครื่องสำคัญเฮาเอาเข้าไปแล้วเนาะ
โดย
อ่าจงไว้แต่เล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็เที่ยวออกมาอยู่ นี่ได้เรื่องทางทางเฮือนเฮานี่ เพิ่นสิเฮ็ดมื้อใด
ออกพรรษา
อ๋อเพิ่นว่าให้ออกพรรษาก่อนเนาะ
โดย
จังตั้งเฮือนได้พี่น้องเอ้ย
โดย
เออจังพอเนาะพี่น้องเอ้ย ว่ามันเพิ่นก็ยังบ่จักได้นี่เนาะ เราต้องให้วิทย์ออกพรรษาก่อน
โดย
อ๋อ แต่ไล่สร้างเพิ่นไล่แล้วบ่ตกลงกันได้แล้วบ่
ยังบ่รู้
ยังบ่รู้อยู่
โดย
อืมแบบ อันผู้ที่มาเบิ่งไผมื้อนั้นเด้ซะ
บ่แม่นอันน่ะ เบิ่งไฟซื่อ
เบิ่งไผเด้ได้บ่ไผเฮา
ๆ บ่มีเงินแล้ว
บ่มีเงินแล้ว
<laughs> โดย
บัด
แพงเนาะ
เพิ่นเพิ่นเว้ารวบรวมแล้วเท่าไหร่เพิ่นเว้า
เก้าล้าน
เก้าล้านพู้นน่ะ
โดย
อืม คือว่าแล้วมันไกลนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
นึกว่าลักไผอยู่ไสเอาลงหันโลดบ่แม่นเด้พี่น้องเพิ่นเว้าน่ะ
บ่แม่นแม่ก็คิดแนวนั้นจะว่า
แม่น
ถามให้เลามาเบิ่ง
อืม นั่นแหละหลายคนเข้าใจมันนะว่าโอ้ยอยู่ปลูกเรือนอ่าใกล้ลักไผดีแล้วมันบ่ได้เปลืองว่ะ
แม่น แม่น
บัดเพิ่นมาเว้าบัดพูนไปเอาต้องดึงมาจากหม้อใหญ่พู้นลงมาพี่พี่น้องเอ้ย
โดยแม่น
เออ ทางน้องนุ่งก็สิได้ดึงคือกันได้บัดต่อไปเนาะ
โดย
<laughs> เออเออก็คือทางให้ออกพรรษาก่อนเนาะพี่น้องเนาะจังอ่าสิตั้งเรือนได้ว่าซั่น
โดย
เออคือสิเอาบ้องนี้เลยบ่น้องน้องเดือน
โดย แม่นก็ก็ต้องตดวนออกอีก
อันนี้เรายังบ่ทันได้ก้นเนาะ
โดย
เพราะเมื่อกี้ก็สูงเพิ่นก้นลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย อืมต้องใช้รถแล้วมันจังแบบ ละเอียดแน่นี่
โดย
ถ้าบ่ใช้รถบ่ได้แน่น้องน้องเดือน ให้รถมายู่ออกจากสองบาทสามบาทนี่ก็ถือว่าโอเคเลยเด้นี่
อยากได้ราคาแพง
เพิ่นมาเบิ่งบ่
โดย
รถหั้นนะ
แม่น
เท่าไรเพิ่นบ่
สามล้าน
สามล้าน
โดย ดินน้องแล้วก็ดินน้องนุ่ง
อ๋อ อ๋อเพิ่นไล่รวมเลย
แม่น
ทั้งสองเจ้านี่เพิ่นไล่สามล้าน
โดย
อ๋อ โดยโดย แพงบ่ครับแพงเติบแล้วเนาะ
แพง โดยแพง
คือบ่ได้หลายปานใดได้พี่น้องเอ้ย
ต่อก็คือว่าสิบ่มีแล้ว
เนาะ
ก็ยังแพงโดย
คือสิบ่มีแล้วต่อนี่ ของน้องนุ่งแฮงบ่มีเลย
แม่น
เนาะเพราะว่าน้องนุ่งเป็นคนขยันสิเบิดอะไรพี่น้องเอ้ยนะยังเหลือต่อโพนเดียวนะ
อืม
อ่าที่ใกล้หลักไฟอ่ะ ทางน้องเดือนเพิ่นก็โพนเดียวนี่
แม่น ก็เหลือแต่ตัวใหญ่นี่
แม่นเพราะว่าตัวนี้แหละว่าหนักแน่เนาะแต่เพิ่นก็เจิญลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
มาเตอร์ให้จัก สองสามบาทนี่ก็ ทางน้องนุ่งก็
ไปเบิด
สองบาทเท่านั้นแหละบาทเดียวเบิด ก็ได้สามล้านที่บ้าเด้อพี่น้องเอ้ย ถือว่าหนักเติบอยู่เด้เนาะ
โดย
อ่าสองหม่องนี่ก็หม่องละ ถ้ามาสูงสุดนี่ก็ห้าแสนเนาะ หม่องหม่องละอันน่ะห้าแสนก็ล้านหนึ่งก็โอเคแล้ว
โดย
อันนี้สร้าง หม่องละล้านห้าเลย <laughs> แพงเลยเนาะ
โดย
โดยโดย เออ รถคือว่านะพี่น้องเอ้ยบางบางบางหม่องบางเจ้าก็แพง
โดย
อ่าบางเจ้าก็ธรรมดาอยู่ แบบเดียวกันอยู่ในบ้านก็ อ่าบางหม่องก็ถูกแน่แบบเดียวก็เฮาทางน้ำนี่แหละ
โดย
บางหม่องก็บางเจ้าก็เพิ่นเอาถูกแน่ ถูกก็ อ่าเพิ่นเฮ็ดให้บ่คัก
แม่น
โดย
อ่าถ้าเฮาแพงแน่เพิ่นก็เฮ็ดให้เฮาคักอยู่
โดย
อ่าผู้ลางคนน่ะส่วนหลายน่ะมักของถูกนั่นแหละ <laughs>
ทางคือก็ใส่บ่โดน
ใช้บ่ล้น
โดย
อ่านี่ก็ธรรมดาเฮาจ้างถูกเพิ่นก็มาเฮ็ด ปืดๆๆเอาหน่อยเพิ่นเมื่อแล้ว
แม่น
ถ้าเฮาเฮ็ดจ้างแพงเพิ่นก็เฮ็ดให้เฮาคัก ปรับให้เฮาคักเนาะ โดยโดย อืม
อ้อ
น้องนง
โดย
เป็นจั่งใดก็
บ่ได้เฮ็ดหยัง
ไม่ว่าจะว่า เป็นไข้เป็นหยังบ่คือสิเหงา
บ่
<laughs> ก็บ่ได้เห็นกันหลายมื้อแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ก็ยังบ่มีความถามเพิ่นอยู่ จักสิถามแนวใดพี่น้องอะเนาะก็ถือว่า อ่ามาก็คือ บ่ได้มีการแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่านึกว่าเพิ่นสิแกงหน่อไม้สู่กินเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่นว่ากินข้าวแล้วเพิ่นว่าเนาะบ่ได้ไปหา
บ่ได้ไปหาโดย
โดย
อ่าหลายมื้อแล้วเนาะ
แม่น โดย
น้องไปหาตั้งแต่มื้อวาน
อืม
ต้มเอามากินเมื่อกี้นี้
อืมไปหาว่านนี่บ่ทางน้องนง
โดย
เอ่อช่วงนี้ก็หลายอยู่บ่ช่วงนี้
โดย ก็หลายอยู่
หลายอยู่เนาะ
โดย
อืมนึกว่าฝนตกเพิ่นบ่ปรุงนะพี่น้องเอ้ย เออคือว่าหลายๆคนก็ <coughs> สมมุติว่าหามากินนี่ก็พอได้อยู่เนาะนี่เพิ่น หาไปขายติเนาะ
โดย
โดย
อ่ามันบ่มีเด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นหาตัวหาเนาะ โดยโดย อืมแดดเด้อมามื้อนี้เด้อ
แม่น
แม่น
อ่าฝนคือสิบ่ตกแล้วบัดนี้ ทางก็แห้งเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
เออ ช่วงกี้นี่ฝนตกกี้นี่ได้ปลาหลายอยู่บ่น้องนุ่ง
โดย ก็หลายเติบอยู่ แต่แบ่งเพิ่นอีก
อืมหลายหม้องแบ่ง
โดย
บ่ได้ขายนำบ่
บ่ได้ขาย
เออ นึกว่าได้ขายนำพร้อม
บ่
<laughs> พอได้แต่กินเนาะ
โดย
เออโดยโดย นะมามื้อนี้ก็ถือว่า อ่า มา เยี่ยมยามเพิ่นพี่น้องเนาะอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าหลายมื้อแล้วที่ว่าบ่เผยบ่ได้ขึ้นมาหากับ หาน้องนุ่งน้องเดือนเพิ่น มามื้อนี้ก็ถือว่าพ่อแต่น้องเพิ่นสองคนแหละพี่น้องเอ้ย อ่าทางเอเบียงเพิ่นก็พาทางแม่ตู้เพิ่นอ่าไปหาหมอว่าซั่นเนาะ
โรงหมอโดย
อ่าอาการหรือว่า อ่าโรคของเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเป็นเบาหวานว่าซั่นเนาะ อืม
ถือ
อิหยังก็น้อง <laughs> โดยโดย อ่าจังใดก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ชื่อที่ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้ออ่าพบพ้อกันคลิปหน้าว่าซั่นเนาะอันจังใดก็ อ่าสู้ๆเด้อน้องเด้อสบายดีสบายดีอยู่ดีมีแฮงว่าซั่นเนาะ
โดยสบายดี
โดย ขอจบ คลิปไปเพียงเท่านี้ซะก่อนพี่น้องเอ้ย อ่า ทางน้องนุ่งเพิ่นก็ <coughs> เงียบอิ่มซิมคือกันพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งทางกระตูเพิ่นก่อน เนาะพี่น้องเนาะ แดดคักแน่ดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เออ นี่เด้ เพิ่นได้กระตูใหม่เออเพิ่นซื้อผ้าวัดมาขังใหม่อีกแล้วทางหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เออเป็น ถือว่า เพิ่นบ่ได้นอนก็แต่มื้อ อ่ามื้อลงมื้อบุญอ่าข้าวสากพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย น้องๆว่าทำบ่ได้มานอนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ทางไอ้เบียงเพิ่นก็ ไปนำไอ้ตู้พุ่นเนาะทางน้องเดือนก็บ่ได้นอนพี่น้องเอ้ย โดยโดย มามื้อนี้ก็แดดแดดพี่น้องเอ้ย ตอบของน้องๆเพิ่น เออ อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่า อ่า มามื้อนี้ก็ถือว่าพบกับทางน้องนุ่งกับน้องเดือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดยโดยจังได๋ก็ขอบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวบุญเผยด้วยดีเสมอมาก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายหลายเนาะที่บ่าวบ่กดข้ามโฆษณาบ่าวบุญเผยไปเนาะพี่น้องเนาะโดยจังได๋ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยหาเฮ็ดคลิปดีๆคลิปต่อไปให้พ่อแม่พี่น้องหาได้เบิ่งได้ชมนำกันเด้อพี่น้องเนาะ จังได๋ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง อ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนาเด้อพี่น้องเนาะไปทางใดมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านทางฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเนาะเอาบ่าวบุญเผยมาฮอดนี้ก็สิขอตัวจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ซะก่อนหรือว่า อ่า คลิปต่อไปหรือว่าคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะไปติดตามกับบ่าวบุญเผยใหม่สำหรับมื้อนี้บ่าวบุญเผยขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีบ๊ายบาย